โอ้ย เชี่ยวิ่งตามตัวเนี้ย พุ่งงงเลย ตัดเลยสิเฮีย อื้อหือกัดกัด โอ้ย ครับกัน วัดวัดกันเลยกระดอนไม่ต้องส่งเลยครับ มันขยับขยับตาม สองสามรอบแล้วครับ กัดปุ๊บวัดปั๊บ ไม่ต้องส่งครับ เหยื่อที่ใช้เป็นนิวหยดยางแก้คันครับ เข้าขอบปากพอดีเลยครับ สีเขียวสีเหลืองอะไรนะครับ เนื้อยางทนมากครับเหนียวนุ่ม ใช้มานานแล้วครับ ส่วนสาย พี อี เป็นของจินดามณีนะครับ สองจุดห้า ครับ หมายที่ตีก็ ระหว่างคลองระหว่างร่องระหว่างนา น้ำมันท่วมหมดแล้วครับ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ